ตอนนั้นนะมันเป็นฉากที่ต้องรวมคนเป็นร้อยคนรวมชาวบ้านด้วยอะค่ะแล้วย่าเขาก็เข้าฉากอยู่เราก็อยู่ที่มอนิเตอร์เห็นอีกทีนึงเขาเดินออกมาแล้วแต่เขาคงเป็นลมในฉากนะแอนเห็นตอนเขาเดินออกมาว่าเขาดูแบบมึนๆแล้วเขาก็นั่งไม่ไม่พูดไม่จาเลยรู้เลยว่าเขาคงร้อนเราเข้าใจว่าเขาร้อนเพราะเขาไม่ได้บอกอะไร จังหวะนั้นเราก็กลับไปห่วงคนแก่ที่อยู่ในฉากว่าจะมีใครแบบไม่สบายหรือหล่นร่วงบ้างไหมปรากฏว่าคนแก่คือถึกมากแบบว่าอึดมากค่ะเพราะว่าแกเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นแกก็โอเคไม่ไม่ได้ร่วงเราก็เออสบายใจไปว่าไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่า พอมาดูย่าอ้าวเราเพิ่งรู้หลังจากนั้นว่าโอ้น้องน้องวูบไปนี่ไปช่วงหนึ่งทุกคนก็บ่นร้อนนะคะมันก็ร้อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินน้ำกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอื่นก็มีทีมงานที่ อยู่ๆก็ เออเหมือนแบบกำลังจะเป็นเรียกว่าเป็นตะคริวดีกว่ายังไม่ถึงขั้น heat stroke เป็นอาการเบื้องต้นพอเป็นตะคริวปุ๊บแล้วเขาต้องวิ่งไปวิ่งมาบนคันนาค่ะเขาอาจจะไม่ได้ชินพื้นที่ก็ล้มลงไปเราก็มีรถพยาบาล standby อยู่แล้วก็พาไปโรงพยาบาลที่ตรังเลยสองคนค่ะเราก็ล้อมทุกอย่างไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลน้ำทุกสิ่งอะไรเราเตรียมได้เท่าที่ที่เราเตรียมได้แต่ว่า เราเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าจะมีใครเป็นอะไรในระดับไหนก็ได้แต่ดูสถานการณ์พอเห็นปุ๊บเราก็เข้าชาร์จเลยแล้วก็แล้วก็รักษากันเบื้องต้นให้เร็วที่สุดร้อนหนักจริงๆมัน เราเองเรายังจะไม่ไหวเลยอ่ะเออไม่รู้จะทำยังไงจริงๆว่า <laughs> ว่าแบบเอ๊ะเรา เราจะแบบ เราคือตาแอนนี่มองทุกคนหมดเลยแอนตอนแรกแอนไม่คิดจริงๆว่านักแสดงเราจะเป็นนะแอนมองแต่คุณตาคุณยายที่มาเข้าฉาก <laughs> คุณตา
ห่วง
ใช่แต่ยาตายายเดินแบบเดินชิลมากผูกข้าวขาวม้าเดินเหมือนเขาคงชินกว่าเราหรือไงเราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณตาคุณยายก็เดินเท้าเปล่าด้วยอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่นางเอกอะก็พับไปเลย
แต่นางเอกเราแบบพับไปแป๊บนึงแต่แอนถือว่าย่าฟื้นเร็วมากนะคะคือเขาวูบไปแป๊บเดียวแล้วเขาก็ขึ้นมายกฉากไปหลายฉากเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้ำมันขึ้นลงไม่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย
ใน part ของงบล่ะครับ
งบเราก็บานปลายกระจาย
ป้า
ปาดปาดจนตาลอย
ตาลอยเลยค่ะ
ตาลอยตาลอยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรากัดฟันสู้ไปคือบางที่เราเลือกโลนี้แต่โลนี้เขาก็มีแอร์นะคะแต่พอในฤดูนี้แอร์ที่เขาติดไว้มันไม่พอเราก็ต้องถมรถแอร์รถแอร์เพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยหรือก็ต้องมีรถบ้านให้นักนักแสดงอยู่ช่วงหลังก็จะเริ่มมีช่วงแรกๆไม่มี